สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับเรากลับมาที่เรื่องราวของสตีเวน เจอร์ราร์ดใน EP ที่ 4 กันเนาะหลังจากที่ในปี 2001 เนี่ยลิเวอร์พูลนั้นสามารถทำ treble ได้มันก็ทำให้นักเตะแล้วก็แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับต่างคาดหวังว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือว่าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 19 ในประวัติศาสตร์ของสโมสรเนี่ยครับมันใกล้จะมาถึงแล้วแต่มันกลายเป็นว่านอกจากจะยังไม่สามารถคว้าแชมป์ได้แล้วอันดับมันก็ร่วงกลับไปอยู่กลางตารางเหมือนเดิมโดยที่ในแต่ละปีเนี่ยโดนทีมแชมป์ทำคะแนนทิ้งห่าง 20 คะแนน 30 คะแนนหลุดโควต้าแชมเปี้ยนลีกอีกมันก็เลยทำให้สตีเวน เจอร์ราร์ดครับเขาได้กลับมาถามตัวเองว่าชีวิตของเขาเนี่ยหลังจากนี้จะเอายังไงกันดีเขาต้องการเป็นแชมป์ครับแต่ว่าเขาก็รักลิเวอร์พูลเหลือเกินและเรื่องราวในคลิปนี้นะครับมันก็จะเป็นไปตามชื่อบนหน้าปกคลิปเลยแต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันเนี่ยยังไงเข้ากันมาแล้วนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องและเราไปรับฟังกันได้เลยนะครับสำหรับเรื่องราวใน EP ที่ 4 Feeling Blue หลังจากที่ลิเวอร์พูลนั้นสามารถคว้า 3 แชมป์ได้สำเร็จในปี 2001 ทีมงานลิเวอร์พูลเขาได้เดินมาบอกกับสตีเวน เจอร์ราร์ดว่าพวกเขาได้รับข้อเสนอมาจาก 2 ทีมเป็น 1 ทีมจากสเปนและ 1 ทีมจากในอิตาลีแต่ว่าสตีเวน เจอร์ราร์ดเขาไม่ฟังชื่อทีมเลยครับเขาก็ได้ตอบปฏิเสธไปและก็บอกว่าการย้ายไปเล่นต่างแดนมันไม่ดึงดูดใจของผมเลยวิธีการเล่นฟุตบอลที่โดนนิดโดนหน่อยมันทำเป็นเจ็บและก็ล้มลงไปนอนกับพื้นมันต้องพรีเมียร์ลีกสิมันคือสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับผมการเข้าบอลหนักการดึงเสื้อจนแทบขาดการสไลด์เข้าไปสกัดบนพื้นสนามเปียกๆและได้ยินเสียงแฟนบอลตะโกนสะใจมันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงเกิดมาเพื่อเล่นฟุตบอลที่อังกฤษเท่านั้นและในช่วงฤดูกาล 2001 ถึง 2002 มันก็มาถึงในวันที่ 13 ตุลาคมลีดส์ยูไนเต็ดบุกมาเยือนแอนฟิลด์และจบครึ่งแรกลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายตามหลังลีดส์ยูไนเต็ดไปก่อน 1-0 นักเตะทุกคนก็ได้เดินกลับเข้าไปที่ห้องแต่งตัวเพื่อรอฟังการแก้เกมของเชลาฮูริเย่แต่ว่าพอไปถึงแล้วเนี่ยมันกลายเป็นฟิลทอมสันที่มาเป็นคนสั่งการการแก้เกมแทนทุกคนก็พยายามมองหาเชลาฮูริเย่แต่ว่ายังไงก็ไม่เจอครับก่อนที่ฟิลทอมสันจะได้พูดขึ้นมาว่าเชลาเขาไม่ค่อยสบายเขาไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจสุขภาพ นักเตะทุกคนต่างตกใจครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่มีใครเขาทำกันอ่ะคือถ้ามันไม่ร้ายแรงจริงๆทำไมจะต้องออกจากสนามไปในช่วงระหว่างเกมการแข่งขันด้วย แต่นักเตะทุกคนก็พยายามรวบรวมสมาธิให้อยู่ในเกมให้ได้ครับเพราะว่าหน้าที่ของพวกเขาในตอนนี้ก็คือการทวงประตูคืนมาจากลีดส์ยูไนเต็ดให้ได้หรือแม้แต่การพลิกแซงกลับมาชนะก่อนที่แดนนี่เมอร์ฟี่จะเป็นคนยิงประตูตีเสมอได้สำเร็จในช่วงครึ่งหลัง และในวันรุ่งขึ้นครับด็อกวอลเลอร์เขาได้เรียกนักเตะทุกคนมาประชุมทีมแล้วก็บอกว่าเชลาจะเข้ารับการผ่าตัดหัวใจอย่างเร่งด่วนเขาจะจากทีมไปสักระยะหนึ่งเขาได้ส่งข้อความมาบอกผมให้มาบอกกับพวกคุณว่าเขาเคารพพวกคุณทุกคนมากๆและขอให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปโฟกัสกับเกมการแข่งขันของตัวเองไม่ใช่ไปโฟกัสที่สุขภาพของเขาฟิลทอมสันเขาก็ได้พูดต่อว่าเชลาเขาจะกลับมาอย่างแน่นอนแต่ในระหว่างที่เขาไม่อยู่ผมจะเป็นคนรับช่วงต่อเองเราจะต้องร่วมมือกันเพื่อทำให้แน่ใจว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดจนกว่าเชลาจะกลับมา ก่อนที่ลิเวอร์พูลนั้นจะออกเดินทางไปยูเครนครับเพื่อทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับดินาโมเคียฟและทอมโมก็ได้เอาป้ายป้ายหนึ่งมาแขวนเอาไว้ที่ห้องแต่งตัวโดยข้อความบนป้ายเนี่ยมันเขียนเอาไว้ว่า do it for the boss แต่ว่าการที่ฟิลทอมสันได้เข้ามาคุมทีมแทนเชลาฮูริเย่เนี่ยครับมันทำให้ทีมมีปัญหาเยอะขึ้นมากๆเลยเพราะว่าทอมโม่เขาเลือกปฏิบัติเขาไม่ได้ทำกับทุกคนอย่างเท่าเทียมเพราะว่าหลังเกมแดงเดือดครับแกรี่แม็กอลิสเตอร์เขาได้ขอกับทอมโมว่าทันทีที่ถึงสนามบินจอห์นเลนนอนเขาจะขอกลับบ้านเองเขาจะขอแยกตัวไปจากทีมซึ่งทอมโมเขาอนุญาตครับและพอเจอหลาดรู้เข้าเขาก็ได้ไปขอบ้างเพราะว่าเขาต้องไปโรงพยาบาลแต่ว่าทอมโมกลับไม่ให้ไปซึ่งสุดท้ายเนี่ยเจอหลาดเขาก็แอบหนีไปอยู่ดีครับและมันก็เป็นเรื่องเลยทอมโมเขารู้เรื่องเข้าเขาได้โทรตามแล้วก็ด่ากราดเลยครับสุดท้ายเขาสั่งปรับเงินสตีเวนเจอร์ราร์ด 5,000 ปอนด์นอกจากสตีเวนเจอร์ราร์ดแล้วล็อบบี้ฟาวเลอร์ก็ยังเป็นอีกคนนึงครับที่ทะเลาะกับฟิลทอมสันอย่างรุนแรงเลยซึ่งมันเกิดขึ้นในช่วงการฝึกซ้อมของทีมตอนนั้นน่ะล็อบบี้ฟาวเลอร์สตีเวนเจอร์ราร์ดแล้วก็ไมเคิลโอเว่นกำลังฝึกซ้อมยิงจุดโทษกันอยู่ ฟิลทอมสันเขาก็ได้เดินผ่านมาตรงบริเวณหลังโกฟาวเลอร์เขาก็ยิงไปครับบอลมันพุ่งกระทบตะข่ายไปในทิศทางที่ทอมโมเขาเดินผ่านนั่นแหละซึ่งทอมโมเขาเข้าใจว่าฟาวเลอร์จงใจเตะบอลอัดใส่เขาก็เลยโมโหครับเขาเลยตะโกนออกมาว่ามึงจงใจเตะบอลอัดใส่กูชัดๆเลยเจอร์ราร์ดบอกว่ามันไม่มีใครตั้งใจอยู่แล้วตัวเขากับล็อบบี้ซ้อมยิงจุดโทษกันอยู่ทำไมฟิลทอมสันถึงต้องมาทำให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ด้วยคือในช่วงเวลานั้นน่ะมันไม่มีใครสงสัยถึงความทุ่มเทความพยายามของทอมโม่หรอกครับเขาคือสเกลเซอร์ตัวจริงเลยเขาคือเด็กปั้นของสโมสรเขาคือตำนานของสโมสรแต่ว่าวิธีการปกครองของทอมโม่มันทำให้นักเตะหลายๆคนในทีมเริ่มคิดถึงเชลาฮูริเย่กันแล้ว ในอีก 5 เดือนต่อมาวันที่ 18 มีนาคมปี 2002 เชลาฮูริเย่ได้กลับมาที่สโมสรเป็นครั้งแรก ทุกคนตกใจครับเพราะว่ารูปร่างของเขามันผอมลงไปเยอะมากๆหน้าก็ดูซีดไม่เหมือนเชลาคนเดิมเลยแต่นักเตะทุกคนก็ดีใจมากๆที่ได้เจอเชลาฮูริเย่อีกครั้งหนึ่งก่อนที่เขาจะบอกว่าหมออนุญาตแล้วพรุ่งนี้ผมจะได้เข้าไปนั่งดูเกมที่ข้างสนามแล้ว และลิเวอร์พูลต้องลงสนามในรอบแบ่งกลุ่มรอบที่ 2 โดยเป็นการพบกับโรม่าที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องเอาชนะให้ได้ 2-0 ครับเพื่อผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศให้ได้ และลิเวอร์พูลก็ทำได้เข้ารอบไปเจอกับลีเวอร์คูเซนที่นำทีมมาโดยมิเคลบัลลัก ดิมิตาเบอร์บาตอฟและก็ลูซิโอและโอกาสการเข้ารอบมันก็สดใสมากๆเพราะว่าในเกมแรกที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลสามารถเปิดบ้านเอาชนะไปได้ 1-0 ก่อนที่ในเกมที่ 2 ที่ออกไปเยือนยาลี่ลิปมาเนนยิงประตูให้ทีมไล่ขึ้นมาเป็น 3-2 ได้ในนาทีที่ 79 ตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 10 นาทีครับลิเวอร์พูลจะเข้ารอบด้วยกฎยิงประตูทีมเยือนแต่ลิเวอร์พูลดันอุดไม่อยู่ 5 นาทีต่อมาโดนลูซิโอยิงหนีห่างเป็น 4-2 ตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายด้วยสกอร์รวม 4-3 ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็จบอันดับที่ 2 ถึงแม้ว่าจะทำคะแนนได้สูงถึง 80 คะแนนแต่ว่าอาร์เซนอลนั้นคือทีมที่ดีกว่าพวกเขานั้นสามารถเก็บไปได้ถึง 87 คะแนนและในฤดูกาลต่อมาฤดูกาล 2002-2003 มันเป็นฤดูกาลหลังจากฟุตบอลโลกเชลาฮูริเย่เขาได้เซ็นสัญญากับเอลฮัจจิดิยุปซาลิฟดิเยาและก็บูโน่เชลูเข้ามาร่วมทีม คือทั้ง 3 คนเนี่ยครับแทนที่มันจะเป็นการเข้ามาเพื่อยกระดับทีมลิเวอร์พูลให้ก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแต่มันกลายเป็นว่าทั้ง 3 คนเข้ามากดลิเวอร์พูลให้ตกลงไปต่ำกว่าเดิมซาลิฟ ดิเยาที่ตอนนั้นถูกเรียกว่าเป็น new แพทริกเวียร่าเพียงการซ้อมแค่1สัปดาห์เจอร์ราร์ดบอกว่าเขารู้เลยว่าผู้เล่นคนนี้ไม่ดีพอบรูโน่เชลูที่ถูกยกย่องว่าเป็น new ซีดานก็ไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งกองกลางไปจากเจอร์ราร์ดและก็ฮามันได้มันก็เลยเป็นเรื่องยากที่เขาจะได้โชว์ความสามารถได้ตามที่เขานั้นควรจะทำได้ส่วนเอลฮัจจิดียุฟคนนี้ไม่ต้องมี new อะไรทั้งนั้นแหละครับเขาเข้ามาด้วยการเป็นความหวังสูงสุดของทีมดียุฟเขาได้ย้ายเข้ามาแทนที่นิโคล่าอาเนลกาที่หมดสัญญายืมตัวและด้วยผลงานของเขาในช่วงฟุตบอลโลกเนี่ยครับเขาเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าและก็ทำได้ดีมากๆด้วยแต่ว่าเชลาฮูริเย่เขากลับส่งดียุฟไปเล่นในตำแหน่งปีกขวาสตีเวนเจอร์ราร์ดเขาได้บอกว่าในช่วงซัมเมอร์เชลาฮูริเย่ได้บอกกับผมคาร์ลเกอร์โอเว่นฮามันและก็ซามี่ฮูเปียว่าเขาจะไม่เก็บนิโคล่าอาเนลกาเอาไว้และเขาเลือกที่จะเซ็นสัญญากับเอลฮัจจิดียุฟแทนเจอร์ราร์ดบอกว่าผมไม่ได้แย้งอะไรแต่ผมเสียใจมากอาเนลกาคือผู้เล่นที่ดีและคนที่เชลาเลือกมาแทนเอลฮัจจิดียุฟเขาคือใครแฟนบอลลิเวอร์พูลได้บอกว่าการเซ็นสัญญากับเอลฮัจจิดียุฟมันคือการเซ็นสัญญาที่ยอดแย่ซึ่งผมก็เห็นด้วยผมไม่ใช่แฟนของดียุฟไม่แม้แต่นิดเดียวผมอยู่กับลิเวอร์พูลมานานผมดูออกว่านักเตะคนไหนรักสโมสรนักเตะคนไหนที่มีลิเวอร์พูลอยู่ในใจแต่กับเอลฮัจจิดียุฟมันไม่ใช่เลยเขาสนใจแค่ตัวเองทัศนคติของเขามันผิดไปหมดดียุฟเขาไม่เคยคาดหวังว่าเขาจะต้องประสบความสำเร็จเหมือนกับคนอื่นๆในทีมเขาเสียเวลากับการเดินทางไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าในเมืองเขาทำเหมือนกับว่าเขาคือนักเตะที่ประสบความสำเร็จมามากแล้วและเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกดียุฟเขาถูกยกย่องว่าเป็นนักฆ่าหน้าปากประตูสำหรับเซเนกัลแต่ที่ลิเวอร์พูลเขายิงได้เพียงแค่3ประตูในช่วงฤดูกาลแรกมันเป็นผลงานที่น่าผิดหวังมากๆแถมเขายังถุยน้ำลายใส่หน้าเด็กน้อยในเกมยูฟ่าคัพกับเซลติกอีกทุกคนในทีมไม่มีใครปกป้องดียุฟเลยทุกคนโกรธเขามากๆมันเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจนักเตะอังกฤษอย่างพวกเราแล้วทุกคนนั้นยอมโดนชกจนหัวแตกดีกว่าที่จะต้องมานั่งเช็ดน้ำลายของคนอื่นออกจากดวงตาก่อนที่ลิเวอร์พูลนั้นจะจบอันดับที่5ครับไม่มีอีกแล้วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลต่อไปลิเวอร์พูลเริ่มตกต่ำลงอนาคตของเชลาฮูริเย่เริ่มถูกตั้งคำถามแล้วครับและสตีเวนเจอร์ราร์ดเขาก็เริ่มตั้งคำถามถึงอนาคตของตัวเองแล้วการพลาดไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพียงแค่1ฤดูกาลมันอาจจะไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าในฤดูกาลหน้ามันยังพลาดอีกล่ะมันจะส่งผลต่อตำแหน่งในทีมชาติอังกฤษไหมก่อนที่เอเย่นของเจอร์ราร์ดสตูมาเชลเขาจะได้บอกกับเจอร์ราร์ดว่าตอนนี้บาร์เซโลนาโรม่าอินเตอร์มิลานและเรอัลมาดริดกำลังให้ความสนใจในตัวของคุณและถึงแม้ว่าเจอร์ราร์ดจะดีใจมากแค่ไหนก็ตามแต่เขารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมในการย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูล ฤดูกาลต่อมาครับฤดูกาล 2003-2004 ลิเวอร์พูลจบด้วยการมีคะแนนตามหลังทีมแชมป์อย่างอาร์เซนอลถึง 30 คะแนนและลิเวอร์พูลก็ต้องต่อสู้อย่างหนักเลยเพื่อทำอันดับติดไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้สตีเวนเจอร์ราร์ดเขาได้พูดกับไมเคิลโอเว่นว่าเขาทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วถ้าหากว่าทีมไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลที่ได้แต่มองอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแย่งแชมป์กันมาตลอดในช่วงหลายปีหลังและคราวนี้มันก็มีเชลซีโผล่ขึ้นมาอีกทีมหนึ่งด้วยอำนาจเงินของโรมันอับราโมวิช การจบด้วยคะแนนตามหลังทีมแชมป์มากถึง 30 คะแนน มันทำให้เจอร์ราร์ดเขาได้ตั้งข้อสงสัยถึงความมุ่งมั่นของสโมสร เพราะว่าอย่างน้อยแล้วอ่ะเขารู้สึกว่าความทะเยอทะยานที่เขามีมันมากกว่าสโมสรมีแน่ๆ เพราะว่าถ้าเราไปดูรายชื่อของนักเตะลิเวอร์พูลที่ได้ซื้อเข้ามาเนี่ยครับ ดิยุฟ ดิเยา ซีนามาปองโก อันโตนี่เลอตันเล็ก บวกกับนักเตะที่มีอยู่ในทีมครับ ไม่ว่าจะเป็นตาเล่ นิวซีดานบรูโนเชลู และก็นิวโบบันอีกอบิสคาน คนที่เจอร์ราร์ดเขาด่าว่าเป็นคนที่เล่นฟุตบอลแบบโคตรไม่มีสมอง นักเตะที่มีอยู่ในทีมเนี่ยครับมันเทียบกับอาร์เซนอล แมนยู แล้วก็เชลซีไม่ได้เลย และในเมื่อมันเป็นแบบนี้ เจอร์ราร์ดเขาได้ถามตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ว่าตัวของผมนั้นควรจะย้ายทีมไหม ผมจะสามารถย้ายออกจากเมืองและสโมสรที่ผมรักได้หรือไม่ เพราะว่าเชลซีของโชเซ่มูรินโญ่ได้พยายามอย่างหนักตลอดซัมเมอร์ในปี 2004 เลย ว่าจะต้องเอาตัวสตีเวนเจอร์ราร์ดไปร่วมทีมให้ได้ และในช่วงซัมเมอร์ปี 2004 มันมีการเปลี่ยนแปลงในตัวของผู้จัดการทีมครับ เมื่อเชลาฮูริเย่ได้ออกจากสโมสรไป ผลงานมันตกต่ำลงเรื่อยๆเลย หลังจากการคว้าทรีเบิลได้ในปี 2001 และก่อนที่เชลาฮูริเย่เขาจะเดินออกจากสโมสรไป เขาได้บอกกับสตีเวนเจอร์ราร์ดว่าสตีเวนคุณอยู่กับสโมสรที่ยอดเยี่ยมแล้ว คุณจะกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลก เชื่อผมเถอะ คุณแค่ต้องก้าวต่อไป เรียนรู้ต่อไป ไม่ต้องกังวลที่ผมไม่ได้อยู่ที่นี่ต่อ ผมไม่เป็นไร คุณแค่ทำหน้าที่ของคุณกับลิเวอร์พูลต่อไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ มันถูกต้องแล้ว ในช่วงซัมเมอร์ปี 2004 เนี่ยครับ ริกแพรรี่ ประธานสโมสรของลิเวอร์พูลในช่วงเวลานั้น เขาได้โทรศัพท์ไปหาสตีเวนเจอร์ราร์ดแล้วก็เจมี่คาร์ราเกอร์ ก่อนที่จะเรียกตัวทั้งคู่ออกมาพูดคุยด้วย ริกแพรรี่เขาได้ถามไปว่า คุณคิดยังไงกับราฟาเอลเบนิเตสของบาเลนเซียบ้าง และทั้งคู่ก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ บอกว่าเอาเลย เขาคือสุดยอดผู้จัดการทีม ก่อนที่ริกแพรรี่จะได้ถามต่อไปว่าทำไมพวกคุณสองคนถึงชอบเขามากขนาดนี้ เจมี่คาร์ราเกอร์เขาได้บอกว่าง่ายๆเลย เราเจอกับบาเลนเซียมาแล้ว 3-4 ครั้ง มันเป็นเกมที่ยากทุกครั้ง เขาคือสุดยอดโค้ช บาเลนเซียเล่นฟุตบอลได้ดีก็เพราะว่าเบนิเตส สตีเวนเจอร์ราร์ดก็ได้เสริมต่อขึ้นมาครับ เขาบอกว่าบาเลนเซียสามารถทำลายความแข็งแกร่งของบาร์เซโลนาและก็เรอัลมาดริดได้ ด้วยการใช้เวลาและเงินเพียงน้อยนิด และในเชิงแท็กติกแล้ว บาเลนเซียคือทีมที่เล่นด้วยยากที่สุดในทุกครั้งที่เราต้องเจอกัน และถ้าราฟาเอลเบนิเตสมาที่ลิเวอร์พูลเขาก็จะสามารถทำแบบนั้นที่ลิเวอร์พูลได้เช่นเดียวกัน มันไม่มีใครคาดคิดว่าบาเลนเซียนั้นจะสามารถเอาชนะบาร์เซโลนาและก็เรอัลมาดริดได้ แต่พวกเขาก็ทำมันสำเร็จ ก่อนที่สตีเวนเจอร์ราร์ดจะติดทีมชาติอังกฤษไปทำศึกยูโร 2004 และหลังจากที่ทีมชาติอังกฤษตกรอบ เขาก็ได้กลับมาที่เมืองลิเวอร์พูลพร้อมกับข่าวการย้ายทีม ไม่ว่าจะเป็นเชลซี เรอัลมาดริด อินเตอร์มิลาน เอซีมิลาน บาร์เซโลนา ก่อนที่คุณพ่อของสตีเวนเจอร์ราร์ดครับเขาจะได้ถามว่าตกลงลูกจะอยู่หรือว่าลูกจะย้ายทีมกันแน่ ซึ่งเจอร์ราร์ดเขาก็บอกว่าเขาไม่สามารถตอบได้ ก่อนที่สตีเวนเจอร์ราร์ดเขาจะได้ปล่อยตัวเองให้นั่งจินตนาการถึงโอกาสที่จะได้เล่นให้กับทีมอย่างบาร์เซโลนาแล้วก็เชลซี และคิดดูว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าเขาตัดสินใจย้ายทีมขึ้นมาจริงๆ เขาได้นึกถึงสิ่งที่โชเซ่มูรินโญ่ อาร์แซนเวนเกอร์ และก็เซอร์เล็กเฟอร์กูสันได้พูดคุยกับเขาก่อนที่เขานั้นจะออกเดินทางไปเล่นศึกฟุตบอลยูโร และก็รับรู้ว่าทั้ง 3 คนนั้นต้องการให้เขาย้ายไปร่วมทีมเช่นเดียวกัน เจอร์ราร์ดบอกว่ายูโร 2004 มันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ผมไม่มีสมาธิในการแข่งขันเลย แค่ความคิดของผมคนเดียวมันก็หนักหนาพออยู่แล้ว และพอไปอยู่ในแคมป์ทีมชาติ นักเตะอาร์เซนอล แมนยู และเชลซี ทุกคนต่างวนมาเคาะประตูห้องของผม เพื่อถามผมว่าผมจะตัดสินใจย้ายไปอยู่กับพวกเขาไหม และผู้จัดการทีมชาติอังกฤษสเวนโกรันเอริกสันเขาได้สังเกตเห็นถึงความกังวลในใจของสตีเวน เจอร์ราร์ดก่อนที่เขาจะได้เดินมาถามว่าคุณสบายดีใช่ไหมช่วงนี้คุณดูเงียบไปหน่อยนะคุณมีอะไรบางอย่างในใจและอยากจะพูดมันออกมาหรือเปล่าก่อนที่สเวนเขาจะได้บอกมาว่าไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงก็ตามคุณต้องแน่ใจว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองไม่ใช่สำหรับคนอื่นถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะอยู่กับสโมสรที่ยอดเยี่ยมแล้วแต่ผมก็ไม่ได้แปลกใจเลยที่สโมสรชั้นนำทั่วโลกต่างต้องการตัวคุณไปร่วมทีมแต่หน้าที่ของคุณมันคือการเล่นให้ดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆถ้าคุณเสียสมาธิเมื่อไหร่ฟอร์มการเล่นของคุณก็จะตกลงและทีมเหล่านั้นจะเลิกสนใจในตัวคุณในทันทีวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2004 ครับเอกสารทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วลาเฟล เบนิเตสได้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลเหลือแค่รอการประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นและภารกิจแรกของลาฟามันก็คือการรั้งตัวสตีเวน เจอร์ราร์ดให้อยู่กับทีมต่อไปให้ได้ลาฟาเบนิเตสเขาได้เดินทางมาที่แคมป์ทีมชาติอังกฤษครับสเวนโกรัน อีริกสันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องนี้เลยก่อนที่ลาฟาจะนั่งพูดคุยกับนักเตะลิเวอร์พูลทั้ง3คนสตีเวน เจอร์ราร์ด ไมเคิล โอเว่นและก็เจมี่ คาราเกอร์พร้อมด้วยแซมมี่ลีที่เขาไปรับงานเป็นสตาฟโค้ชในทีมชาติอังกฤษในช่วงเวลานั้นการพูดคุยมันกินเวลาไปราวๆ20 นาทีก่อนที่ลาฟาเขาจะบอกกับแซมมี่ลีว่าคุณปล่อยให้ผมอยู่กับนักเตะตามลำพังสักแป๊บหนึ่งได้ไหม และการพูดคุยของลาฟาเนี่ยครับแทนที่มันจะเป็นการมาพูดคุยเพื่อรั้งตัวนักเตะทั้ง3คนให้อยู่กับทีมต่อไปแต่ลาฟาเขากลับบอกมาว่าผมทำการบ้านมาเยอะมากผมรู้อะไรกับลิเวอร์พูลเยอะพอสมควรผมมั่นใจผมจะสามารถนำความสำเร็จมาให้กับสโมสรได้ผมไม่เคยมีอำนาจจริงๆเลยที่บาเลนเซียผมต้องการเป็นผู้จัดการทีมมากกว่าการเป็นเฮดโค้ชเพราะมันสามารถทำอะไรได้เยอะกว่าและตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแล้วผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ลิเวอร์พูลนั้นก้าวไปข้างหน้าให้ได้ผมต้องการผู้เล่นที่ดีที่สุดทุกคนในทีมผมอยากจะเก็บนักเตะดีๆไว้กับทีมแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ต้องการลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลอีกแล้วสามารถย้ายออกไปได้เลยสตีเวน เจอร์ราร์ดเขาบอกว่าเขาประทับใจในการพูดคุยในครั้งนี้มากๆเลยถึงแม้ว่าการเจอกันในครั้งแรกมันไม่ควรเป็นที่ลิสบอนมันควรจะเป็นช่วงเวลาหลังจากจบศึกยูโรมากกว่าและมันก็ยิ่งทำให้สมาธิในแคมป์ทีมชาติมันยิ่งแย่เข้าไปใหญ่แต่ว่ามันก็มีอยู่ประโยคนึงครับของลาเฟล เบนิเตสที่เจอร์ราร์ดบอกว่ามันทำให้เขาหยุดคิดไม่ได้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขากันแน่และประโยคที่ลาฟาได้พูดออกมาก็คือลิเวอร์พูลมีเงินให้ผมเสริมทีมให้แข็งแกร่งขึ้นแต่ว่ามันไม่ใช่จำนวนที่มากเท่าไหร่และถ้าผมต้องการมากกว่านี้ผมจำเป็นต้องขายนักเตะบางคนในทีมออกไปก่อน ซึ่งเจอร์ราร์ดบอกว่าประโยคนี้แหละครับมันทำให้เขารู้สึกว่าแล้วยังไงล่ะทีมมันจะดีขึ้นไหมทีมมันจะดีขึ้นจริงๆหรอและทีมจะหาเงินจากไหนมันต้องขายก่อนใช่ไหมแล้วใครล่ะใครที่จะถูกขายออกไปและเขาจะถูกขายออกจากทีมเพื่อแลกกับเงินก้อนใหญ่ใช่ไหมและพอคนเรามันมีเรื่องให้คิดเยอะครับมันก็หาทางออกไม่ได้หาคำตอบไม่ได้เขาก็เลยตัดสินใจโทรหาเอเจนต์ของเขาสตูมาเชล ก่อนที่เขาจะได้ถามไปว่าเชลซีจริงจังกับผมมากแค่ไหนไม่นานเลยครับซูมาเชลเขาก็ได้ติดต่อกลับมาก่อนที่จะบอกว่าคุณนั้นคือเป้าหมายเบอร์หนึ่งของลาเนลี่และในตอนนี้คุณก็ยังคงเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของมูรินโญ่ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งมันก็ตรงกับที่จอห์นเทอร์รี่เขาได้บอกกับสตีเวนเจอร์ราร์ดไปก่อนหน้านี้ครับว่าลาเนลี่เขาต้องการคุณมาก่อนและในตอนนี้มูรินโญ่ได้เข้ามาแทนความสนใจมันก็ได้ถูกยกระดับขึ้นมามากขึ้นด้วยก่อนที่ซูมาเชลเขาจะได้เสริมขึ้นมาว่าเชลซีได้ยื่นข้อเสนอ 20 ล้านปอนด์ให้กับทางลิเวอร์พูลเพื่อขอดึงตัวคุณไปร่วมทีมแล้วนะและศึกยูโร 2004 มันก็ยังไม่จบแต่ว่าสมาธิของสตีเวนเจอร์ราร์ดมันไม่เหลือแล้วครับเขาได้บอกว่าผมรอคอยแต่โทรศัพท์ของสตูและก็หวังว่าเขาจะพูดว่าลิเวอร์พูลได้ตอบรับข้อเสนอแล้วนะผมยอมรับตรงๆเลยว่าผมอิจฉาเวนลูนี่อิจฉาแฟรงค์แลมพาร์ดที่พวกเขานั้นได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเพราะว่าผมก็ต้องการที่จะทำให้ได้แบบนั้นบ้างและตอนนี้ผมก็พร้อมจะย้ายไปร่วมทีมเชลซีอย่างเต็มที่แล้วก่อนที่ในวันที่ 24 มิถุนายนหลังจากที่ทีมชาติอังกฤษตกรอบยูโร 2004 สตีเวนเจอร์ราร์ดได้เดินทางกลับมาที่บ้านที่เมืองลิเวอร์พูลประโยคแรกที่คุณพ่อเขาได้พูดขึ้นมาครับตกลงว่าลูกจะอยู่หรือว่าลูกจะย้ายทีมและคุณพ่อก็ได้พูดต่ออีกว่าไม่ว่าลูกจะสับสนมากแค่ไหนไม่ว่าตอนนี้คิดอะไรอยู่ลูกจะไม่ไปไหนทั้งสิ้นส่วนพอลเจอร์ราร์ดเขาได้พูดขึ้นมาประโยคสั้นๆว่า please stay here brother คือทั้งคู่รู้ครับว่าสตีเวนเจอร์ราร์ดเขาหงุดหงิดมากแค่ไหนที่มีคะแนนตามหลังทีมแชมป์มากถึง 30 คะแนนก่อนที่ทั้งคู่จะบอกให้เจอร์ราร์ดนั้นใจเย็นๆและปล่อยให้เรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของลาฟาเบนิเตสที่จะเป็นคนจัดการช่องว่างในตรงนี้และวันที่ 28 มิถุนายนสตีเวนเจอร์ราร์ดได้โทรศัพท์ไปหาลิกแพรรี่ก่อนที่จะบอกว่าผมจะไม่ย้ายไปไหนแต่ผมอยากจะขอให้คุณสัญญาว่าทีมของเราจะมีการปรับปรุงและถูกเสริมทีมด้วยนักเตะใหม่ที่ทำให้ทีมนั้นมีความแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งลิกแพรรี่เขาก็ได้ตอบกลับมาสั้นๆครับว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแหละผมให้สัญญา ลิเวอร์พูลในช่วงนี้นะครับช่วงปี 2003 ถึง 2004 เนี่ยบอกเลยแม่งโคตรแย่แย่มากอะนักเตะทุกคนในทีมไม่มีใครเป็นนักเตะเกรด A เลยครับคือถ้าจะให้นะผมให้แค่ไมเคิลโอเว่นแค่คนเดียวเจอร์ราร์ดในตอนนั้นมันก็ยังไม่ถึงอะเจอร์ราร์ดเขามา peak สุดๆก็หลังจากเนี้ยครับในช่วงเวลาที่ได้เล่นกับชาเบียลองโซ เฟอร์นันโดตอเรสแล้วก็หลุยส์โซเลสฮูเปียก็มีสิทธิ์เข้าข่ายครับอาจจะได้แบบ B บวกหรือ A ลบอะไรประมาณเนี้ยเนาะ นอกนั้นนะครับ B ถึง C หมดเลยจริงๆอ่ะบางคนนี่อยากจะให้ F ด้วยซ้ำไอ้พวกดียุฟดีเยาเนี่ยครับแม่งโคตรห่วยเลยเอามาได้ยังไงก็ไม่รู้ไอ้นิวนิวทั้งหลายอีกนิวเวียร่านิวซีดานนิวโบบันโอ้โห ยิ่งไอ้นิวโบบันเนี่ยนะอีกอร์บิสคานความทรงจำเดียวที่ผมมีเนี่ยมันก็คือไอ้ช็อตที่โดนดึงกางเกงและเจียวโผล่แม่งโคตรน่าเกลียดเลยอ่ะโคตรทุเรศเลย นอกนั้นนะครับผมแม่งจำไม่ได้เลยอ่ะว่ามันมีนัดไหนบ้างที่อีกอร์บิสคานมันมีประโยชน์ให้กับทีมบ้าง คือ11ตัวจริงอ่ะมันอาจจะไม่ได้แย่ไม่ได้น่าเกลียดมากกองหลังเนี่ยดีเลยแหละฮองโชฮูเปียฟินแนนลีเซ่แล้วก็มีมาคุสบับเบิลครับที่ตอนนั้นอ่ะเขาป่วยแล้วป่วยเป็นโรคประหลาดหน่อยที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะความผิดปกติของเส้นประสาทมันก็เลยทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายเนี่ยมันทำงานผิดปกติจนทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงจนต้องนั่งรถเข็นยาวเป็นหลายเดือนเลยครับแล้วก็กลับมาไม่ได้เหมือนเดิมเล่นไม่ได้ กองกลางในตอนนั้นก็มีเจอร์ราร์ดฮามันสมิธเซอร์เมอร์ฟี่ แฮร์รี่คิวโอ้โห ตอนนั้นนี่บอกเลยโคตรดีใจครับได้แฮร์รี่คิวย้ายเข้ามาร่วมทีม กองหน้าก็มีโอเว่นมีเฮสกี้เนาะแล้วก็มีดียุฟช่างแม่งไปมีมิลานบาลอสไงครับนักเตะที่แบบ วิสัยทัศน์ในสนามแม่งต่ำมากคือมองต่ำอย่างเดียวอ่ะกูไม่เงยหน้าเลยกูจะเลี้ยงอย่างเดียวเพื่อนวิ่งเรียกบอลกันจนเสียงแหบกูก็ไม่ส่งกูจะเลี้ยง แต่เอาจริงๆครับอันนี้คือแซวเล่นนะคือผมชอบมิลานบาลอสนะครับผมชอบมากๆเลย คืออย่างที่บอกไปอะครับ11ตัวจริงคือมันไม่ได้แย่เลยอะแต่ว่าตัวสำรองคือแม่งโคตรห่วยเลย แล้วก็มีไอ้นี่อีกมีชิมิตาเล่คนนึงกองหลังที่มีซีดานเป็นไอดอล คือมันไม่มีใครคิดหรอกครับว่าทีมชุดเนี่ยในอีก1ปีหลังจากเนี้ยครับมันจะสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ลองคิดดูครับว่าถ้าตัวเองเป็นสตีเวนเจอร์ราร์ดแล้วเพื่อนร่วมทีมแม่งมีแต่แบบเนี่ย คุณจะอยากอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไหม ผมว่าน่าจะตอบกันได้ไม่ยากแหละครับถ้ามันไม่รักสโมสรจริงๆอ่ะผมว่ามันไม่มีใครอยากอยู่หรอก โอเคครับก็ คุยในช่วงหลังจบคลิปมายาวพอสมควรเนาะคุยไปก็ไหลไปเรื่อยๆเอาเป็นว่าคลิปนี้จบกันที่ตรงนี้ดีกว่านะครับและก็เดี๋ยวยังไงนะเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับอ๋อแล้วก็ก่อนจบคลิปกันไปยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะสวัสดีครับ